วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านมากเลย
อืม
เราอ่านข่าวพูดถึงท่านเป็นประจำวันนี้ท่านจะมาพูดถึง
ครับ
เรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่มาจากสมุนไพร
อ่า
ได้รับรางวัลด้วยน่าใช้สุดๆเลยเป็นยังไงบ้างนะคะติดตามจากอาจารย์อ๊อดรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
อาจารย์
สวัสดีครับทุกคนครับ
ะ
เคยเจอ
วันนี้แบบ
โอ้โห
แต่ในข่าว
เออ
ครับ
เคยแต่เล่าข่าวแล้วก็เจอแต่อาจารย์อ๊อดปล่อยสัมภาษณ์อาจารย์อ๊อดวันนี้เจอตัวจริงดีใจดีใจนะเนี่ย
ค่ะ อ่ะ
อา
ครับก็ขอบคุณมากนะครับวัน
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็มาอีกบทบาทหนึ่งนะครับก็เป็นเอาอ่าเขาเรียกว่าจาก อ่าหิ้งออกสู่ห้างก็คืองานวิจัยของ
เฮ้ย
นี่
จากหิ้งออกสู่ห้างเหรอ
โอ้ย
ใช่ฮะใช่ฮะ
มันหมายความว่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
คืออ่าเป็นงานวิจัยของอ่าอาจารย์อ๊อดเองกับ
ครับ
ค่ะ
ทีมนะฮะลูกศิษย์ก็คืออ่าปกติเราทำวิจัยด้านสมุนไพรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เราก็อ่าสกัดสารสำคัญจากสมุนไพรนะครับตอนนี้ก็เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ออกมาในหลายชนิดเลยนะฮะรวมถึงวันนี้ก็คือยาสีฟันสมุนไพรที่มีชื่อว่า
ค่ะ
Doctor Ozz Morning Kiss นะฮะ
โอ้
นี่
ชื่อดีชื่อดี
ครับก็เป็นนวัตกรรมยาสีฟันสมุนไพรนะที่ เริ่มต้นเนี่ยนะฮะก็จากห้องแลบนะฮะตอนนี้มี ในทุนนะฮะเป็นผู้ประกอบการที่มาทำโครงการบริการวิชาการร่วมกับมหาวิทยาลัยก็นำงานวิจัยจารย์เนี่ยไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่วางอยู่ด้านหน้านี้ก็คือ
ครับ โอ้
Doctor Ozz Morning Kiss นะครับ
โอ้นี่ซุ่มเงียบทำงาน
ค่ะ
อ่าใช่ฮะ
วิจัยอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
มีหน้าไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ไทยรัฐเลยนะ
ก็
<laughs> อยากรู้จังเลยว่างานวิจัยที่ว่าที่มันดีขนาดนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ย
คือ
ครับ
ครับ
วิจัยเรื่องอะไร
เออเออเรื่องอะไรบ้างครับ
ช่วยยังไง
อ่าก็จะใช้ essential oil ของสารสกัดสมุนไพรที่มีสรรพคุณหลายตัวเลยนะฮะก็ปกติยาสีฟันสมุนไพรเนี่ยเขาจะใส่สมุนไพรแล้วก็จะเป็นสารสกัดหยาบสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าของอาจารย์น็อตเนี่ยก็จะเป็นสีออกเขียวๆ
ครับ นี่ อืม
อ่าอย่างนี้เลย
ครับ
นะฮะอ่าหลักๆก็มีอ่ากรานพูนะฮะมีอ่าเซนเทล่าก็คืออ่ามีบัวบกมีขิงแล้วก็มีรสหวานอ่อนๆของชะเอมเทศนะครับแล้วก็ที่
โอ
อ๋อ
สำคัญเนี่ยเป็นยาสีฟันที่ต้องใส่ฟลูออไรด์นะสรรพคุณก็คือป้องกันฟันผุ
้ ครับ ใช่
ใช่
นะมี zinc lactate ป้องกันในเรื่องของการเกาะกันของคราบหินปูนนะครับแต่หลักๆสมุนไพรที่ใส่เข้าไปยี่สิบกว่าตัวเนี่ยนะฮะก็คือเน้นในเรื่องของกลิ่นปาก
ครับ
อืม
อ๋อเหรอ
นะฮะ ครับลองดูได้ฮะทั้งสามท่านนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ดีมากๆเลยนะฮะจนในที่สุดเนี่ยอ่ะแต่เราก็เรียนที่ญี่ปุ่นด้วยก็เอาผลไม้จากประเทศญี่ปุ่นมาสกัดด้วยก็เป็นลูกพลับนะฮะจาก
ครับ
อ๋อเหรอ
เมืองซุคุบะก็ใช้ essential oil มาใส่
เฮ้ยไม่เคยได้ยินนะลูกพลับมันมาทำเป็นส่วนผสมอะไรในเอ่อในยาสีฟันเนี่ย
ยาสีฟันนะ
ครับ
ครับก็มันจะมีสาร ธรรมชาติบางตัวที่ขจัดในเรื่องของการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียได้นะครับมี
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เปปเปอร์มินต์มี Centella asiatica มี asiaticoside ก็คือไกลโคไซด์ที่อยู่ในบัวบกตัวนี้ดีมากๆเลยเวลาใช้เนี่ยก็ไม่ต้องใช้เยอะนะฮะใช้นิดเดียวนะครับ
ครับ อืม ขอดูหน่อยใช้แค่ไหน
อา
ประมาณหนึ่งเม็ดถั่วเขียวเท่านั้นเอง
ไหนขอดูใกล้ๆ
เม็ดถั่วเขียว
นิ่งๆเลยนะอาจารย์ประมาณไหนพลิกพลิกให้ดูหน่อย
โอเคฮะประมาณนี้เลย
โอ้
ประมาณนี้
ไอ้
อ๋อ เห็น
อ่า
เดี๋ยวนะ
แล้ว
ครับ
มันแค่นั้นเองเหรอ
ใช่ฮะ
อาจารย์
นี่กะว่าหลอดเดียวใช้ทั้งปีเลยนะเนี่ย
โอ้โฮ
ครับเราไม่เน้นขายนะฮะเราเน้นเรื่องคุณภาพนะฮะ
อ๋อแสดงว่าเข้มข้นมากจริงถึงใช้ปริมาณ
โอ้จริงจริง นิดเดียวเองอะ
นะฮะ
น้อยถึงลดกลิ่นปากได้ด้วย
ก็ทำออกมาตอนที่คุณน้องก็คือผู้ประกอบการที่มาทำบริการวิชาการร่วมกันตอนนั้นเราก็ทดลองดูนะฮะก็สองเดือนเราก็
อืม
จำหน่ายไปได้ ห้าหมื่น กว่าหลอดนะครับ
เฮ้ย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
แสดงว่าได้รับการตอบรับดี
ตอบรับดีมากครับแล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งของการจำหน่ายเนี่ยก็เอาเข้าบริจาคในเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วย
เออ
อ๋อ
ตอนนี้มอเกษตรเราจะมีคณะแพทยศาสตร์
ครับ
อ๋อนี่ไง
นะฮะ ครับก็คือผู้สนใจบริจาคบริจาคตรงได้เลยนะครับบริจาคตรงไปที่มหาวิทยาลัยหรือถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์งานวิจัยของอาจารย์
ครับ ครับ
ก็ใช้ซื้อผลิตภัณฑ์ได้ก็ส่วนหนึ่งก็บริจาคเข้าไปด้วย
อาจารย์ผมขอนอกเรื่องถามนิดเดียวไอ้ไอ้ที่สร้างๆเนี่ยคือในมอเกษตรเลยใช่ไหม
ครับ ครับที่บางเขนนะใกล้ถนน
อ๋อที่ที่บางเขนใช่ไหม
ถนนวิภาวิภาวดี
ค่ะ
อ๋อตรงนั้นนั่นเอง
ตรงหอหอพักหญิงเก่า
เออก็คือ
อ๋
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์บางส่วนก็จำหน่ายที่ร้าน
อ
The Premium at เค ยู ด้วยตัวนี้ได้รับรางวัลหลายตัวเลยนะครับคือเปิดตัวมาเนี่ยสองเดือนเราค่อนข้างพอใจมากก็คือรางวัลของกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
โอ้นี่ไง
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบ และนะฮะตั้วนี้ก็คือ
โอ
International เป็น Outstanding Product นะฮะก็
คือมีรางวัลการันตีอ่ะ
ใช่ฮะ Asia Top Award นะครับ
ค่ะโอ้โฮ
โอ้โห
ตัวนี้ก็ได้มาสดๆร้อนๆนะครับ
สดๆร้อนๆ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมาร่วม
อืม
กิจกรรมนะฮะที่ ไทยรัฐทีวีเนี่ยก็ต้องมีโปรโมชั่นขายไม่ค่อยเก่งนะฮะ
อา
อาจารย์อ๊อดมาทั้งทีขอแบบเน้นๆเลยได้ไหม
ค่ะ
แจกเลยดีไหมฮะ
เอาแบบโอ้
เออแจกเลยก็ดีเดี๋ยวจะได้เดินไปเอา
ขอแบบพิเศษพิเศษเลยค่ะอาจารย์
<laughs> ไม่ได้สิแต่ขอแบบพิเศษอ่ะ
อ่ะตัวนี้คือปกติจะเป็นหลอดใหญ่ที่จำหน่ายอยู่แล้วก็ ห้าหมื่น หลอดที่ว่าคือหลอดใหญ่นะครับแต่แต่ว่าหลอดใหญ่เนี่ย
ค่ะ
segment จะเป็นอายุเยอะที่อาจารย์รัฐดูสถิติคนที่เข้ามาใช้ก็อายุ
อืม
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี
อ๋อ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะออกผลิตภัณฑ์ในรูปของหลอดขนาดเล็ก
นี่ประมาณนี้
ก็คือครับยี่สิบ กรัม Doctor Ozz Morning Kiss ยี่สิบ กรัมนะครับก็เลยทำมาลองตลาดก็คือคนรุ่นใหม่นิยมใช้ตอน
นี่ เออ
ค่ะ
นี้คนรุ่นใหม่เนี่ยเวลาใช้ ยาฟันสมุนไพรเขาก็จะนึกถึงฟลูออไรด์ต้องมีนะอะไรพวกนี้
ใช่
เราก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาตอนนี้ก็มีโปรที่เรียกว่าสาม หก สิบสอง
เดี๋ยวนะสามหกสิบสองเขา
อา สามหกสิบสอง
อ่า
ท่องสูตรคูณกันหรือไง
มันต้องสามหกสิบแปดหรือยังไง
สามหกสิบสอง
เออ
อาจารย์ มัน
เออ
อ่ะ
แบบไหนคะ
เออ
ปกติ
อธิบาย
ท่องกันไง
ปกติ
หน่อยค่ะ
งง
อ่ะปกติคุณน้องจำหน่ายอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมฮะคุณน้องอ่าคุณน้องนั่งอยู่ตรงนี้ความจริงคุณน้องต้องเข้ามาช่วยนะเนี่ยนะฮะอ่ะสาม
ๆครับ เออ เออ
หก สิบสองก็คือลดราคา
อ๋อ
สามหลอดก็คือสองร้อยหกสิบเก้า
อ๋อ
หกหลอดก็คือสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วก็จำรัฐแนะนำก็คือสิบสองหลอดเพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ครับ เฮ้ยไม่ถึงพัน
ครับก็ตกเฉลี่ยแล้วหลอดละประมาณเจ็ดสิบสี่บาทนะครับ
โอ้ดีเลยอ่ะ เฮ้ยถือว่าได้เยอะด้วยนะเนี่ยแล้วโปรโมชั่นดีสนใจต้องโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์อะไรครับ
เยอะครับ อ่าเบอร์นี้เลยฮะบนหน้าจอเลยนะฮะใครถ่ายไม่อ่าใครฟังไม่ทันก็ถ่ายรูปไปก่อนนะฮะศูนย์สอง
ครับ
ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด แปดเก้า นะฮะ ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดแปดเก้า ร้อยสายเท่านั้น
เฮ้ย
สำหรับวันนี้นะ
โอ้
แต่ถ้าใครที่สนใจอยากจะแบบแอดลง
อ่า อาจารย์น็อตแนะนำ
add ไลน์พูดคุยทางออนไลน์น่าจะสะดวกกว่าทำยังไงดีฮะ
โอ้นี่ถ่ายไว้เลยฮะ คิว อาร์ code ถ้าใครสแกนไม่ทันนะ ส่วนใหญ่ที่มี feedback ก็ลูกหลานจะถ่ายรูปไว้ให้ก่อนนะครับ
อ๋
ค่ะ
Morning Kiss
อ
นะฮะ Morning ขีด Kiss นะครับ สแกน คิว อาร์ code มี at นำหน้านะครับ ก็แนะนำนะฮะ โปร สิบสอง หลอด แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
เนาะ
คุ้มกว่า คุ้มกว่า
อ่าตัวนี้มีค่าจัดส่งด้วยนิดหน่อย สามสิบ บาท
อ่
อ๋
เหมาๆครับ
า ไม่ได้เยอะมากมายนะคะ
อ
ส่งถึงบ้านรออยู่สบายๆเลย
ก็ย้ำอีกรอบนะฮะสาม หก สิบสอง นะฮะราคาคุ้มสุดก็คือตัว
ครับ
สิบสอง หลอด แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ค่ะ
สามหลอดนี่ราคาเท่าไหร่นะ
เฉลี่ย สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ
แล้วหกหลอดล่ะครับ
อ่า
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับอ่าสิบ
เอาชุดใหญ่สิบสองหลอดไปเลย
เอา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท add ไลน์ Morning Kiss เลยนะฮะ เริ่มขายของเป็นละ
เออผมไม่เคยผมไม่เคยได้ยินเสียงอาจารย์อ๊อดในเวอร์ชันนี้เลยนะ
เออ
งั้นลองบอกหน่อยหมายเลขโทรศัพท์โทรไปที่เบอร์อะไรฮะ
โอ้โห ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดแปดเก้า นะฮะ
อืม
ใครชอบอาจารย์น็อตเข้าไปเลยใน
ค่ะ
ไลน์ แอด ไม่ได้เจอเฉพาะยาสีฟัน เจอผลิตภัณฑ์อื่นด้วย
อ๋อ
อ๋อ
งานวิจัยล้วนๆนะฮะ แต่ตัวนี้อ่ะ แอด Morning ขีดกลางแล้วก็ Kiss นะครับ
ครับ
ค่ะ คุ้มจริงๆนะคะ เพราะว่าหลอดเล็กๆเนี่ยพกพาได้
ใช่
นะ แล้วซื้อทีซื้อเยอะๆ จะได้เอาไปแจกลูกแจกหลานแจกเพื่อนฝูงกัน
ร่วมทำบุญด้วยนะฮะ
อ๋อเป็นการร่วมทำบุญ
ทำบุญได้ด้วย
ใช่ฮะก็เราตั้งเป้าจะบริจาคสร้างโรงพยาบาลประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทจาก
ค่ะ
อ๋อ
แบรนด์ Dr.Ozz นะครับ
ค่ะ
เราจะทำให้ถึงครับ
นะ เป็นสินค้าที่มีคุณภาพมาจากสมุนไพรมีรางวัลการันตีรับรอง
อืม
งั้นขออนุญาตย้ำโปรย้ำเบอร์อีกทีค่ะอาจารย์
อ่ะโทรมาเลยตอนนี้นะฮะ ศูนย์สอง ศูนย์เก้าหก แปดเจ็ดแปดเก้า นะครับอ่า ไลน์ แอด Morning ขีดตรงกลางแล้วก็ Kiss Morning แปลว่าเช้านะฮะ
ใช่
Doctor Oz Morning Kiss นะครับ
หลักๆชื่อมันมาจากการที่ว่า Morning Kiss ไง
อ่า
เป็น kiss เป็นการจูบที่สดใสสดชื่น
จูบตอนเช้า ครับ
อืม
สดชื่นนะคะ ใครๆก็อยากจะมีลมหายใจหอมสดชื่นแบบนี้
ถูก
ขอบคุณอาจารย์อ๊อดมากๆเลยค่ะ ที่มาแนะนำสิ่งดีๆพร้อมโปรเด็ดๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์อ๊อดครับ
อ่า คุณผู้ชม